นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาป่าอ้อยนี่นะครับ ข้างหลังป่าอ้อยโดยจริงเลยครับ มื้อนี้ผมก็สิมาลองลับคมตราค้างคาวนะครับผม กับหินฝนมีดตราเสือแดงนะครับ นี่แกะกล่องใหม่ๆ เลยครับ ของแท้ตราห้าเสือมันจะมีใบรับประกันในกล่องนะครับ ถ้าเป็นตมเป็นโคลนสามารถเอาไปคืนได้ทุกสาขาที่ขายนะครับ นี่นะครับ หินตราห้าเสือ ข้างล่างจะเป็นหน้าหยาบนะครับ ข้างบนจะเป็นหน้าละเอียดนะครับ ครับ วิธีการฝนมีดนะครับ หยอดน้ำลงไปใส่หินใส่มีดนี่ครับ แล้วก็ลับคมเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก SK นะครับ มีดตราค้างคาวเหล็ก SK แท้นะครับ อันนี้นี่ อันนี้กำลังสิลับคมนะครับผม เพราะว่ามีผู้สั่งจองแล้วนะครับ ปกตินี่เป็นหนังที่ เดี๋ยวผมมีลับคมแบบขาวจั๊วะไปเลยนะครับ อันนี้มีคนสั่งจองแล้ว ลับคมดีๆ ให้ลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวผมมีให้รีวิวไปเบิ่งพร้อมว่ามันคมดีบ่ นี่เราก็ฝนไปเรื่อยๆ ก่อน แต่ที่นี่คันตอนแรกอะมันก็คมอยู่แล้วแหละครับ แต่ถ้าอยากให้คมกว่านั้นก็ไปฝนประมาณอีกสองสามเทื่อ ให้เนื้อเหล็กตรงเนี้ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ คมดีแน่นอนครับ เพราะว่าอันนี้จากลูกค้านะครับผม ที่เพิ่นแนะนำมา ขั้นตอนแรกเขาก็ฝนหน้าหยาบไปก่อนนะครับ แล้วเขาค่อยเก็บคมด้วยหน้าละเอียดนะครับ หน้าละเอียดจะช่วยให้เนื้อเหล็กเนี่ยมันจะคมโดนนะครับ หน้าหยาบนี่จะช่วยให้กัดไวนะครับ ฝนไปที่นะครับ ค่อยๆ นวดไปเรื่อย เพราะว่าคันเฮาอยากให้คมโดนอ่ะ เฮาจะบ่ฝนแต่ตรงคมแหลมๆ มันตรงนี้นะครับ เฮาต้องฝนมาตรงนี้นำ เพื่อให้คมมันบางสรุปลงไป มีดดีต้องคู่กับหินดีครับ ถ้าหินบ่ดี แม่นมีดสิดีก็ลับคมบ่เข้าคือเก่าครับผม ตัดไปก็เมื่อยแฮงคือเก่าครับ อันนี้ก็ลองทดลองให้คุณแม่ๆ เราใส่นะครับ เราสั่งจองมีดตราค้างคาว เดี๋ยวนี้คุณแม่เราอยากได้ตราค้างคาว ผมก็สิลับคมไปถ่าเรา เดี๋ยวนี้เราไปตัดอ้อยอยู่นะครับ หินดี หินดี หินแท้ หินจะบ่เป็นตมเป็นโคลนนะครับ แม่นฝนไปปานใด หินก็จะบ่เปื่อยบ่ยุ่ยออกนะครับ ฝนไปเย็นๆ ครับ ว่ามื้อนี้บ่ได้ฟ้าวไปไสครับ มื้อนี้ก็ตั้งใจมารีวิวสินค้าให้ลูกค้าเบิ่งครับ ว่าสิมารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆ เพราะนี่ที่นี่พอดีแม่เราอยากได้พอดีนะครับ ก็เลยเอาให้รีวิวแบบเกษตรกรจริงๆ เลยนะครับ ทีนี้นะครับผม ครับ อันนี้เฮาก็ลับหน้าหยาบไปแล้วนะครับ ลับหน้าหยาบตรงนี้ไปแล้ว ทีนี้เฮามาเก็บคมให้คมมันอยู่โดนๆ ด้วยหน้าละเอียดนะครับผม ใบมีดมันจะคมโดนนะครับ ถ้าเฮาเก็บคมด้วยหน้าละเอียดนะครับ หน้าหยาบจะเป็นหน้าที่เปิดคมนะครับ หน้าละเอียดจะเป็นหน้าที่เก็บคมนะครับ เดี๋ยวผมลับคมต่อให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นหน้าละเอียดนะครับ หน้าที่ว่ามีฉลากนะครับ มีโลโก้ของตราห้าเสือติดนะครับ เฮาจะลับคมต่อไป ลับแบบเก่าแล้วครับผม แต่ก็บ่ต้องลับโดนก็ได้นะครับ เห็นว่าฝนไปขนาดโดนปานใดก็บ่มีเปื่อยบ่มียุ่ยออกนะครับ นี่ของแท้ เห็นไหมครับ ถ้าเก็บหน้าละเอียดปุ๊บ ฮอยหลาย เนื้อหลายมันจะบ่มีฮอยกัดหลายนะครับ มันจะเป็นเนียนๆ ไปนะครับ เพราะว่านะครับ อันนี้จะเป็นฮอยกัดอยู่นะครับ มันจะมีเป็นฮอย เห็นไหมครับ เป็นฮอยขูดๆ อยู่นะครับ คันเวลาเฮาเปิดหน้าละเอียดใส่ไปปุ๊บ ใบมีดตัวนี้มันจะลบฮอยตรงนี้ออกไป คือมันจะกินให้ผิวเนื้อเหล็กนี่เนียนนะครับ มันจะได้ slope เนื้อใบมีดตรงนี้ครับ คมตรงนี้จะได้ slope เข้ามาหาคมตรงนี้นะครับ มันจะเฮ็ดให้ใบมีดคมโดนนะครับ อันนี้ถ้าอยากให้เบาแฮงกว่านั้นนะครับ ลูกค้าต่อด้ามอีกจักหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าต่อด้ามปุ๊บ เวลาเฮาตัดอย่างเงี้ย น้ำหนักช่วงเหวี่ยงเนี่ย มันจะได้น้ำหนักกว่ากันนะครับผม พอได้น้ำหนักปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เฮาบ่หนักแฮงมากนะครับผมนะ เฮาต่อด้ามไปพร้อมนะครับ คันอยากให้ผมแนะนำก็คือ มีดคมอยู่แล้ว หินดีอยู่แล้ว เฮาต่อด้ามไปอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณเฮาจับถนัดมือครับผม แบรนด์แท้เขาสิสลักไว้นี่นะครับ มันมีฝนมันได้กระซ้ำเขาสิเห็นอยู่นี่นะครับ บ่แม่นติดสติกเกอร์พร้อม แล้วก็แบรนด์แท้เขาสิปั๊มโลโก้ไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตราค้างคาวนะครับ สติกเกอร์เขาติดไว้ตราค้างคาว นี่ครับ ใบมีดก็สิเนียนดีจังซี่นะครับ อู้ นี่ครับพี่ๆ คมคักครับ เห็นบ่ครับ คมนี่แทบสิมองบ่เห็นเลยครับ คมมันบางแฮงนะครับ ตัวนี้คมบางแฮง แต่ต้องย้ำกันนะครับว่า ต้องใช้ถูกประเภทนะครับ ฟันไม้ฟันหยังพร้อมนี่ผมบ่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นตราค้างคาวตัวนี้เขาจะเน้นเรื่องคมบางคมเบานะครับ น้ำหนักเบาบางนะครับ สำหรับตัดอ้อยโดยเฉพาะนะครับ คันเฮาไปฟันไม้ใหญ่ไม้หยังที่ผมก็บ่แนะนำนะครับผม อาจจะบิด อาจจะบิ่นก็ได้นะครับผมนะ เพราะว่ามันเป็นมีดตัดอ้อยนะครับ คันเฮาไปถางป่าที่ได้อยู่ ถางป่าแบบฟันไม้น้อยๆ แน่ๆ ได้อยู่ครับ คันไปฟันไม้ใหญ่บ่แนะนำนะครับ
ทีนี้เด้อครับพี่น้อง ผมสิพาไปลองตัดเบิ่งนะครับ ว่ามันคมดีบ่ ใช้งานดีบ่นะครับพี่น้องครับ รอติดตามไปพร้อมกันเด้อครับ
นี่นะครับพี่ๆ นะครับ เพิ่งฝนมาหมาดๆเมื่อกี้เนี่ยครับผมนะ เห็นนะ ไม้คมยังหมาดๆคือเก่านะครับ เพิ่งตัดมาใหม่ๆเลย ผมจะมาลองตัดให้เบิ่งนะครับ ว่ามันคมใช้ได้ดีบ่ อันนี้คันอยากให้ดีก็คือเฮาต่อด้ามสักหน่อยนะครับผม มันจะได้ช่วงพอดีนะครับ โอ้ พี่น้อง คมครับ การเกษตรกรเฮานี่ใส่ บ่ได้ใส่แฮงหลาย บ่ได้ใส่แฮงเลยครับ โอ้โห ได้หอดคอพี่ครับ คมครับ นี่เฮาบ่ทันได้ต่อด้ามกะถือว่าใช้ได้ดีนะครับผมนะ ถือว่าคมดีมากๆนะครับ เฮาต่อด้ามอีกจักหน่อยนี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ ตราค้างคาว ฝากไว้ด้วยครับผม